พบ พบกับคลิปของ การปลูกฝรั่งไส้แดงของสวนศิริจำนง อีกทีก็แล้วกันเพราะมีเรื่องพูดไม่หมดสักที นะครับ คือพอดีสาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานี่ พอดีมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งเขามาเยี่ยมที่สวนนี่แหละ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาซื้อฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือไปปลูกเป็นปีแล้ว ยังไม่เห็น ออกผลสักลูก ว่างั้นผมก็เลยถามว่าเขาปลูกไงเขาก็บอกว่าเขาปลูกใส่เข่งเนี่ยเขาปลูกแซมสวนทุเรียนเข้าไง คือ ทีนี้ผมก็เลย พูดจากการพูดคุยก็เลยซักถามว่ามันเป็นยังไงมันเป็นกิ่งเลื้อยๆสูง สูงท่วมหัวแล้วเลื้อยขึ้นมายาว ผมถามเขาว่าแล้วได้สังเกตใบไหมว่าใบเขาเหมือนกับใบใหญ่ๆหนาๆเหมือนกับหงเป่าสือไหม เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สังเกตก็เหมือนกับฝรั่งปกตินี่แหละ ผมก็เลยถึงบางอ้อว่า เอ๊ะถ้างั้นมันกิ่งต้นตอแล้ว อืมก็เลยคิดได้ว่าเออยังมี อ่า คนที่ปลูกต้นไม้หลายๆอย่างที่ว่า เรื่องพื้นฐานอย่างนี้ก็ลืมลืมนึก ลืมนึกถึงหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ทำให้ ให้ให้เกิดข้อผิดพลาดในการปลูกได้นะครับ อย่างกรณีที่ผมยกตัวอย่างคุณผู้หญิงที่ ที่พูดให้ฟังก็คือ ก็แสดงว่า กิ่งนั้นก็คือกิ่งจากต้นตอ นะครับ แสดงว่าเรา เรายังไม่เลยหรือเรายังละเลยหรือเรายังไม่รู้ชัดในเรื่อง อ่าการปลูกฝรั่ง หรือต้นไม้ประเภทอื่นก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ประเภทไหนก็แล้วแต่ที่ที่ได้จากการเสียบยอดหรือการ เสียบยอดติดตาการทาบกิ่งอย่างนี้มันจะมีต้นตอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ ในวันนี้ผมเลยจะมาเล่าเรื่อง เรื่องการดูแล ฝรั่งเรานี่เมื่อเราปลูกใหม่ๆอย่างนี้แหละ อย่างต้นนี้ผมปลูกได้ประมาณสัก สองเดือนกว่าๆสองเดือนสามเดือนเนี่ยผมก็ไม่ ได้บันทึกไว้ชัดเจนนะครับ ก็คำนวณคร่าวๆเอานะครับ เป็นเป็นกิ่งน่าจะเป็นกิ่งทาบกิ่งนะครับตัวนี้มีหลักมีหลักอยู่นี่ผมผมให้สัญลักษณ์ไว้ มีหลักอยู่ เป็นเป็น เป็นต้นจากกิ่งทาบกิ่งแต่เป็นกิ่งเล็กครับแต่เป็นกิ่งเล็กนะครับเป็นกิ่งเล็กซึ่ง ซึ่งมันใช้จำหน่ายไม่ได้หรอกจำหน่ายก็ไม่มีใครเอามันไม่สวยผมก็เลยเอามาปลูกปลูกเพื่อขยายพันธุ์ในแปลงนี้ผมปลูก เพื่อขยายพันธุ์ โดยการปลูกลงเข่งนะครับปลูกลงเข่ง นะครับ ทีนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูว่าการดูแลรักษาต่อไปเราทำ จะทำอะไรบ้างที่เป็นหลักพื้นฐานนะครับถ้าใครรู้แล้วก็ ก็โอเคก็ผ่านไปนะครับแต่ถ้าหากว่าใครใครยังไม่รู้ชัดเจน จะลองดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับในสิ่งที่ที่ผมทำนะครับที่ผมเป็นหลักปฏิบัติ เป็นหลักปฏิบัติทั่วไปที่เราจะต้องทำ ดูแลเขานะครับ อันนี้ผมปลูกได้ ได้เกือบสามเดือนนะครับเอาถือว่าสามเดือนพอเขามียอดขึ้นมานี่ผมจะเด็ดยอดเขาก่อนนะครับ พื้นฐานเริ่มแรกนี่ผมจะเด็ดยอดเขาก่อนเพื่อจะให้เจตนาเพื่อจะให้เขาแตกกิ่งเยอะๆ ต้นนี้แตกกิ่งออกมาสองกิ่ง นะครับ การดูแลรักษาเขานี่ พอปลูกมาได้ระยะหนึ่งนี่อันดับแรกนี่ ผม คือทั่วๆไปผมจะหมั่นพยายามเด็ดใบเล็กนี่ใบเล็กๆออกนี่ผมจะผมจะเอาออกนะครับใบที่อยู่ข้างล่าง ใบมันเล็กๆใบมันแก่ หรือใบมันเสียหายนี่ผมจะเอาออก ผมจะ เพราะว่าไอ้นี้อยู่ข้างล่างนี่มันก็ไม่โดนแสงแดด มันก็ มันก็ไม่ปรุงอาหารพูดง่ายๆ เพราะเราต้องเข้าใจพื้นฐานนะครับว่า พืชนี่หลังจากดูด ดูดซึมเอาแร่ธาตุจากดินขึ้นมาแล้วนี่เขาจะไม่ นำไปใช้ประโยชน์ได้เลย เขาจะต้อง นำมาปรุงอาหารที่ใบ มันถึงจะเป็นอาหารไปเลี้ยงลำต้นนะครับอันนี้ใบใบไหนที่มันมีมีประโยชน์ผมจะเอาออกนะครับ นี่ครับไอ้ดึงสังเกตดีนี่นี่ นี่มันยอดตรงนี้ผมตัดยอดตรงนี้ออก อันนี้มันแตกออกมาสองกิ่ง นะครับแตกออกมาสองกิ่ง จริงๆอ่ะถ้าอยากจะนั่นก็ ตัดสองกิ่งนี้ไปทาบได้เลยนะครับมีสองใบคู่แล้วนี่ สองใบคู่ นี่สามารถเอาไปเอาไปไม่ใช่ทาบเขาเอาไปเสียบยอดได้เลย นะครับ แต่ต้นนี้ผมจะไม่เสียบ ผมจะทำให้เขาเกิดทรง แตกขึ้นมาเยอะๆซะก่อนผมถึงจะเอาไปแต่ยังไม่เสียบนะครับ นะครับ ข้อแรกนี่ผมจะ พยายามเอาใบ เดินดูบ่อยๆถ้าเห็นมีใบไหนใบมันแก่ใบมันอยู่ข้างล่าง มันไม่รับแสงแดดดูสีสันแล้วไม่ไม่เขียวมันนี่ผมจะเอาออก นะครับผมจะเอาออก อ่าข้อแรกนะครับ ข้อที่สองเนื่องจากว่ามันเป็นกิ่งทาบ หรือกิ่งเสียบยอดนี่ มันจะต้องมี อ่าแตก แตกยอดแตกกิ่งออกมาจากต้นตอคือฝรั่งต้นตอนี่มันจะเป็น นี่ครับ มันจะเป็นต้นตอฝรั่งขี้นกนะครับ ต้นตอที่เรานำมาทาบหรือนำมาเสียบเนี่ย มาเป็นต้นตอเนี่ยมันจะเป็นฝรั่งขี้นกถ้าปล่อยให้ให้ตัวนี้ยาวออกมานี่ เขาจะยาวเร็วมากเลยนะครับ ยาวสูงท่วม แล้วเขาจะดึงอาหารมาเลี้ยงแต่ต้นนี้ ไอ้ไอ้พวกนี้มันจะไม่ใหญ่มันจะไม่โต นะครับ บางทีรีบไปเลยอ่ะจะจะต้นนี้ขึ้นมาพวดพวดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกครับ เนี่ย เราต้องเอาออกครับ ผมก็จะพยายามเอาออกดูดูบ่อยๆ นี่ครับพยายามเอาออกนะครับ อันนี้ข้อที่สองนะครับไอ้ ไอ้กิ่งที่มันออกมาจากต้นตอนะพยายามเอาออกเด็ดออกนะครับอย่าอย่าให้เขานี่ เห็นไหมรากเขาก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยถ้าไอ้ตัวนี้โตนี่ มันจะดึงอาหารไปทั้งหมดแหละไอ้กิ่งพันธุ์ดีเราแทบจะไม่โตเลยอะครับ รีบไปเลยก็ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เราต้องหมั่นอย่าอย่าอย่าพึ่งให้ออกนะครับข้อสองนะครับ อ่า ไอ้ไอ้นี้สำคัญนี่ครับอย่าเผลอ ทีนี้ข้อสามข้อสามนี่เมื่อเราปลูกมาได้ระยะหนึ่งนะครับพอ ผมก็ไม่กะเวลา ไอ้ แน่นอนนะครับ คือสายเทปที่พันตอนเราทาบกิ่ง หรือหรือหรือ หรือไอ้เชือกฟางที่เรามัดนี่ตอนเสียบกิ่งนะเราต้องแกะออกนะครับ ต้องแกะออกไอ้ต้นนี้นี่ยังไม่ได้แกะเพราะว่านี่ผมผมยังไม่ เอาหลักออกนี่แสดงว่ายังไม่แกะเพราะฉะนั้นนี่เราเราต้อง เราต้องแกะออกนะครับ อันนี้ผม มันเริ่มสุจุดแล้ว ผมปลูกอยู่ลึกเกินไปเลยตัวนี้ บางทีเขาก็บอกว่านี่แหละเขาถึงบอกว่า ไอ้เวลาปลูกนะให้ไอ้ ไอ้นี่อยู่เหนือ อยู่เหนือดินแต่นี่ต้นนี้นี่ เนื่องจากว่าไอ้ ปลูกในเข่งมันก็ทรุดลงทรุดลงครับ นะครับ นี่ต้องค้นหาให้มันเจอ ถ้าไม่เจอถ้าเอาไว้นี่ มันถึงกับ มันถึงกับไอ้ ทำไมไม่เจอล่ะครับ เห็นเจอแล้วเจออยู่ลึกเลย มันถึงกับรากขาดเลยนะครับหักเลยนะครับถ้าอยู่ข้างบนแต่นี่ ที่ที่ผมอยู่ลึกอยู่จะเห็นรากนะครับจะเห็นรากรากอยู่ข้างบนมาแล้ว เนี่ย รากอยู่เหนือเหนือนั่นแล้ว นะครับ ต้องเอาออกให้ได้ครับรอยรอย รอยที่เรา เชือกที่เรา คาบนี่ พอดีผม เอาฟางตัวนี้ฟาง นะครับ นี่ครับอันที่สามนี่เราลืมไม่ได้เลยเราต้องต้องเอาออกนะครับ เอาออก พอออกเสร็จแล้วก็กลบดิน ลงไปเหมือนเดิม พวกเราสังเกตนะครับว่า ว่าไอ้นี่กำลังมีไอ้ ลูกไส้เดือนขึ้นมานี่เยอะแยะเลยครับนี่ ไอ้ไอ้ที่ ที่ผมใส่ปุ๋ยคอกนี้ ไอ้ ไอ้กระเข่งนี้กำลังซุด นะครับดินเขาก็ซุดลงไปดินเดี๋ยวผมก็จะเอาดิน มากลบอีกทีให้มันเต็มหรือจะเอาเศษหญ้ามาคุมอีกที นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกแล้วมันซุดลงไปเราถมถึงแค่ไหนนี่รากบริเวณนี้เขาก็จะออกมาอีกนะครับ สำหรับพืชที่ที่สามารถที่ใช้ตอนตอนได้ตอนกิ่งได้นี่ เราเรากลบดินเขาเขาลึกลงไปเนี่ยเขาไม่ไม่มีผลเสียหายนะครับเพราะเขาจะออกรากออกมาดินถึงไหนรากเขาจะเดินออกมาหากินถึงนั่นนะครับ นะครับเพราะไม่ไม่ต้องเป็นห่วงว่า พอมันซุดแล้วเราเพิ่มดินมันจะเป็นการกลบ มันจะทำให้รากไม่หายใจไม่ใช่อะรากมันจะออกมาเพิ่มนะครับ ก็ก็ไม่ต้องใช้วิธีเสริมวิธีอื่น อันนี้คือข้อที่สามใช่ไหมเราต้องแกะ แกะพลาสติกหรือเชือกฟางที่เราใช้หุ้มนั้นให้ให้ ออกนะครับ ถ้างั้นถ้าปล่อยไปนี่มันก็ตรงนั้นมันก็จะรัดเลยแต่ฝรั่งนี่ไม่เป็นไรหรอกครับรัด รัด รัดตรงขาดแต่เนื่องจากว่าผมกลบอยู่ใต้ดินนี่ มันขาดแล้วมันข้างบนมันจะมีราก มันจะมีรากขึ้นมา ข้างบนมันก็จะมีรากขึ้นมาแต่ไงเราก็ต้องเอาออกนะครับเอา เทปเทปฟันพัน ข้อสามนะครับข้อสี่นะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ที่ผมอยากพูดก็คือว่า คือการเด็ดยอดนะครับ ถ้ายอดอย่างนี้แล้วนี่ พอพอลักษณะอย่างนี้ผมผมจะเด็ดยอดเขาออก การเด็ดยอดนี่คือคือหยุด จุดประสงค์ไม่ให้เขา เขาเขาเจริญเติบโตไปทางสูง นะครับ หยุดให้เขากิ่งนี้ก็ก็ผมเด็ดยอดออกแล้วกิ่งนี้ก็กิ่งนี้ก็ ไม่ไม่พุ่งขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นอาหารที่เขานำมาเลี้ยงนี่ พอพอพอดูดซึมอาหารแร่ธาตุออกมาแล้วนี่พอปรุงอาหารเสร็จพอเขาจะนำมาเลี้ยงเขาก็จะไม่ เขาก็จะไม่เลี้ยงที่ยอดแล้ว เขาก็จะมาเลี้ยงที่ใบที่ลำต้นต่างๆหรือถ้ามันมีเยอะมากเนี่ยมันก็จะแตก กิ่งออกมาใหม่ส่วนส่วนมากมันจะแตกกิ่งอะตามซอกใบนี่สองกิ่งอันนี้สองกิ่ง กิ่งละ กิ่งละคู่ละตาตาละนั่นเขาจะแตกเผลอๆ กิ่งเก่านี่มันก็จะแตกออกมาอีก นะครับเราก็จะได้ทรงพุ่มหลาย เป็นทรงพุ่มนะครับ เราก็จะได้ไอ้ต้นฝรั่งเรามียอดเยอะ นะครับนี่คือนี่นี่คือจุดประสงค์ ที่ที่ผมเด็ดยอด ครับอันนี้ก็คือเกร็ดเกร็ดเล็กๆน้อยๆซึ่ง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 การปลูกพืชทั่วไปนะครับใช้ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ อ่าซึ่ง ซึ่งบางทีเราอาจจะมองข้ามนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ ก็ ก็เป็นการเน้นย้ำก็แล้วกันว่าตัวนี้คือเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ทางสวนของเรา เราได้ต้องต้องทำนะครับไม่ เราเราไม่ปล่อยนะครับพอพอตัวนี้มันเป็น อ่า มันเป็น ข้อง่ายๆแต่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้อง ต้องปฏิบัตินะครับอย่าละเลยนะครับไอ้ตัวนี้ ทีนี้เราก็ค่อยๆดูอย่าง ไอ้ต่อไปนี่เราก็ไม่จำเป็นต้องไอ้ ไอ้ไอ้เรื่องสายรัดเทปพันกิ่งไม้นี่ก็โอเคไปแล้วแต่เรื่องไอ้ ไอ้ ไอ้กิ่งจากต้นตอนี่ มันก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆเราเพิ่งสังเกตนะครับ สังเกตเราต้องต้องดูแลตลอด หรือถ้ามันแตกกิ่งใหม่มันอาจจะมีกิ่งใบเล็ก ใบเล็กหรือใบแก่ใบ ที่มันโดนแมลงกัดอะไรนี่เราก็ออกซะครับก่อนนี่คือ แล้วมันก็จะทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโต แล้วเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนี่ผมก็ใส่อย่างนี้อัน ตั้งแต่ปลูกครั้งแรกเลยนะครับ ปลูกครั้งแรกทีเดียวแล้วทีนี้พอพอผมใส่ขี้วัวได้ประมาณเดือนหนึ่งอันนี้เริ่ม เริ่มจะ เริ่มจะ เริ่มจะย่อยสลายแล้วครับ มีเชื้อไส้เดือนขึ้นมาแล้วเห็นตัวเล็กเมื่อกี้นี่ผมเห็น เยอะเลย พอทีนี้ พอ ขี้ไส้เดือนมีเยอะมันก็ธรรมชาติมันก็จะทำหน้าที่ดูแล ดูแลซึ่งกันและกันไปเองนะครับ เราก็ต้องช่วยดูแลเรื่องภายนอกนี่ครับ ครับอันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากทางสวนเราที่นำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าหาก ใคร ที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ก็ลองนำเอาไปปฏิบัตินะว่าว่าดูแลต้นไม้เรา นะครับ ก็ ใครยังไม่ติดตามก็ กดติดตาม ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับเพราะว่า อพอมีเวลา มีคลิปอะไรใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนไปยังท่านนะครับเผื่อ มีอะไรก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ช่วงนี้ ทางสวนของเรากำลัง เน้นการขยายพันธุ์ ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะครับ ก็เลยพยายามทำคลิปเรื่องเรื่องนี้ ออกมา มาบ่อยๆในช่วงนี้ เยอะหน่อยนะครับจริงๆแล้วสวนเรา เป็นเป็นสวนที่ปลูก ผสมผสานนะครับปลูกพืชหลายอย่างนะครับมีหลายอย่างแต่แต่ช่วงนี้จะพูดมากแต่ แต่ ฝรั่งไส้แดงของเป่าสือก่อนนะครับ ครับก็ติดตามในในในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับมีมีอะไรที่ ที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์หรือมีอะไรที่จะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันผมก็จะ นำ มามาให้พวกเราได้ได้ชมกันได้ ได้เป็นข้ออ่าพิจารณา ต่อยอด นะครับมีมีอะไรถ้าหากว่าผมทำแล้วมันเป็นเรื่อง อ่าไม่ถูกไม่ต้องก็ ทักเข้ามานะนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่ที่จะ ถือ ไม่ถือว่าเป็นเชี่ยวชาญเรื่องนี้ อ่าแต่ก็คิดว่าจากจากที่เอามา มาพูดมาเล่าให้ฟังนี่ก็จากประสบการณ์ที่ได้ ได้ทำมาครับที่ทำมาหรือกำลังทำหรือกำลังทดลองทำหรืออะไรทำนองนี้ ก็เอามาให้ให้พวกเราดูว่าเผื่อเผื่อได้เกิดข้อคิดและก็นำไปต่อยอดในในในการในส่วนของตัวเองนะครับ ก็พบกันเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าครับ